อย่าลืมกดติดตาม และกด กระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาและคลิปใหม่ๆช่องแม่หมอกุลปาลีนะคะ
แม่หมอกุลปาลีสวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะกับการทำนายดวงชะตาผู้ที่เกิดราศีกรกฎนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม 2564 นี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าเดือนนี้นะคะ หลายคนก็จะตรงกับลัคนาเกิดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจะเกิดอะไรกับคุณบ้างในเดือนนี้เรามาฟังกันเลยนะคะ เริ่มที่ตัวตนนะคะ ขึ้นมาก็เป็นไพ่เหรียญเลยนะคะ แสดงว่าเดือนนี้มีกินมีใช้สุขสบายหรูหรานะคะ มีเกณฑ์ที่จะสมหวังใครที่รอลูกหนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่ได้รับเงินคืนแล้วนะคะ หรือใครที่เขาเรียกว่ามีกิจการนะคะ ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งการเงินเองบอกว่ามีโอกาสที่จะได้การเงินจากความสามารถ ความมีเสน่ห์ มีแรงดึงดูด ความเป็นตัวของตัวคุณ ความที่มีตัวตนที่ชัดเจนดูโดดเด่นนะคะ ก็จะได้รับการเปย์ได้รับการ support หรือได้รับการอุดหนุนนะคะ จากความชัดเจนในบุคลิกของคุณนั่นเองนะคะ แล้วก็จะได้รับการสนับสนุนตรงนี้ด้วยนะคะ และต่อมาในตำแหน่งการงานนะคะ การงานบอกเลยนะคะว่าอาจจะต้องทำงานเหนื่อยหน่อยนะคะ เดือนนี้นะ ชาวราศีกรกฎมีเกณฑ์ที่ต้องทำงานเหนื่อยนะคะ อาจจะทำงานมากกว่าคนอื่น หรือว่าบางคนถ้าทำงานกับ เป็นกลุ่มนะคะ ก็ถือได้ว่ามีเกณฑ์ที่จะทำงานมากกว่าคนอื่นนะคะ หรือเป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้ที่เสียสละเรื่องการงานนะคะ โดนเอาเปรียบสักเล็กน้อยนะคะ แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าคุณทำงานมากกว่าคนอื่น คุณก็จะได้มากกว่าคนอื่น ไม่ว่าจะได้ในเรื่องของประสบการณ์ หรือเงินของคุณก็ได้ในอนาคตนะคะ โอเคเนาะ ถัดมาค่ะ ในเรื่องของความรักค่ะ สวยเลยนะคะ ไพ่สวยงามนะคะ ในตำแหน่งความรักก็เป็นไพ่3ถ้วยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะคนที่มีแฟนนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้สมหวังมงลง มีเกณฑ์ที่ได้ไปต่อด้วยกันนะคะ
คนโสด
ความพัฒนาจากเพื่อนสู่แฟน นะคะ หรือคนที่คุยกันได้ในระยะนี้ ส่วนในเรื่องสุขภาพนะคะอันนี้จะต้องระวังหน่อย สุขภาพระวังปวดเมื่อยเนื้อตัวนะคะ ช่วงบ่าไหล่นะคะ ช่วงแขนบ่าไหล่ แล้วก็ช่วงเข่านะคะ ข้อต่างๆตามร่างกายไขข้อนะคะ เดือนนี้อาจจะต้องระวังปัญหาสุขภาพทางการปวดไขข้อต่างๆร่างกายนะคะ แล้วก็ตำแหน่งอริ ตำแหน่งอริก็ระวังในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าการที่เราไปรับฟังปัญหามากคนอื่น ปัญหาของคนอื่นมากเกินไป อาจจะทำให้เรา เหนื่อยหนักใจ หรือระวังคนที่อายุมากกว่านะคะ เพศชายอาจจะนำความวุ่นวายใจมาสู่คุณในระยะนี้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ใครที่ถูกใจคลิปแม่หมอนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์หรือว่ากดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ โอเคค่ะ คนที่ดูดวงคือคนรอบคอบ เพราะความไม่แน่นอนคือความแน่นอนค่ะ วันนี้แม่หมอกุลปาลีลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ